สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนริสาเทียนชาติสกุล ชื่อเล่นชื่อมิ้น อายุ สิบแปด ปี จบการศึกษาจากโรงเรียนนาหลวง สำนักงานเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานครค่ะ งานอดิเรกของดิฉันนะคะก็คืออ่านหนังสือ ฟังเพลง ทำอาหาร แล้วก็ชอบถ่ายรูปค่ะ โดยดิฉันนะคะมีคติประจำใจก็คือความสุขเริ่มต้นจากการให้ค่ะ เพราะว่าการที่เราได้เห็นรอยยิ้มของผู้ที่ได้รับนะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขค่ะ ที่ดิฉันอยากเป็นครูนะคะ ก็เพราะว่าอาชีพครูเป็นอาชีพของการให้ค่ะ ให้ความรู้แล้วก็ให้โอกาส ดิฉันอยากจะให้โอกาสแก่ผู้เรียนของดิฉัน เพื่อเอาไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองค่ะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนรักเด็กนะคะ ดิฉันก็เลยเลือกที่จะลงวิชาเอกการประถมศึกษาค่ะ เพื่อได้ทำงานกับในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ที่ตัวเองชอบ เพื่อเราจะทำมันออกมาได้ดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ